พี่น้องเบิ่งเห็ด3ดอกนี่ครับโอ้ผมมีอยู่4ดอก4ไข่ครับ งามเลยเนี่ย แล้วงกขาวตุ่มนึงครับโอ้ตุ่มยางงามเลยพี่น้อง โอ้พ่ออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้3-4ดอกมันตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะนะครับเนาะ มาอีกแล้วครับมื้อนี้มา ตามล่าเห็ดละโงก ยามเมื่อคืนหัวค่ำ ก็มากันอยู่3คนคือเก่าครับนี่ นาลูกจ้างครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มื้อนี้มีอุปสรรคแน่น้อยหนึ่งครับเพราะว่าฝนค่อนข้างที่จะลิ้นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งหญ้าเปียกเบิด บ้าบอยตาหน่อยก็มาครับ
ครับ
<laughs> ครับยังได้มื้อนี้ก็ ไปลุ้นกันยาวๆเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเห็ดถึกฝนแล้วสิเป็นจังไดสิออกอีกคือสิหมด <laughs> ต้องไปลุ้นน้ำกันเบิ่งครับ พอแล้วครับเห็ดชุดแรกของเฮา3ตูมครับ โอ้มื้อนี้บ่ได้ใส่ถุงมือนะครับพี่น้องเพราะว่า เปียกหมดเลยครับ คอยเก็บไปครับเพราะว่าเขาเจ้าขึ้นมาก่อนแล้วโอ้เป็น10แล้วครับพี่น้องเพิ่นขึ้นมาไต่ก่อนในหัวค่ำ เห็ดผึ่งฝ้ายครับพี่น้องผึ่งฝ้ายกำลังขึ้นจีครับ ฝนก็ยังว่าทันเซาตกอยู่ครับยังไปปล่อยอยู่ ไข่เห็ดละโงกขาวครับพี่น้อง ละโงกขาวครับ2ตุ่ม อยู่นี่อีก2ตุ่มครับ เห็ดละโงกขาวครับ2ตุ่มพี่น้อง โอ้ยดู มื่นครับ ฝนก็เริ่มจะตกอีกแล้วพี่น้อง สงสัยสิได้หาหม่องเซาหม่องพักกันแล้วล่ะครับ ปะโถตุ่มนี่ไหมพี่น้อง โอ้ยังไงเลยครับ เห็ดกะทรงสีห้างเติบอยู่ดอกครับมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าคนมาไต่หลายเนาะ เห็ดผึ่งครับ พี่น้องเบิ่งเห็ด3ดอกนี่ครับโอ้ผมมีอยู่4ดอก4ไข่ครับ งามเลยเนี่ย โอ้กำลังออกไข่ครับเห็นบ่พี่น้องไข่นี่ ไข่นี่อยู่ไกลคอไข่นี่นะครับ บางท่านว่าเบ้าเว้า พี่น้องบางท่านว่าเบ้าเว้าคอยครับเบ้าก็ขอตรวจขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่า ยามคืนครับเฮาที่เว้าคอยครับ นี่2ไข่ครับพี่น้อง โอ้ไข่เห็ดกับเปื้อนเลยครับ <laughs> คนลิ้นก็ได้ งกขาวตูมหนึ่งครับ <laughs> ดำเกียขี้ต้มออกลอกเลยพี่น้องเอ้ยเห็ดมือนี่ <laughs> ตูมหนึ่งครับละโงกขาว ครับตอนนี้ก็ เวลาก็3 ทุ่มกว่าแล้วครับ3 ทุ่มครึ่งแล้วมั้ง เฮาก็ ว่าสินอนก่อนล่ะครับเพราะว่าเบิ่งมาเบิ่งเห็ดครับ นอนถ่าเห็ดอีกคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็ได้เพราะว่า คนก็มาไต่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดก็ทรงสิห่างอยู่ดอกครับคิดว่านาที่ขึ้นขอนแจ้งพุ่นละครับจังสิสอดดินอันนี้ของเฮาครับนี่กระต้าแรกนี่ อันนี้ของ บ้าวบอย
หมานก็มูก็ว่าไปตัว
บ้าวบอยโอ้บ้าวบอยได้ตั้งสีดำสีเหลืองสีแดง <laughs> โอ้สีแดงบ่ได้บ่ได้ตาฟาง <laughs> นี่ของนายลูกจ้างครับเนี่ยของนายลูกจ้าง <laughs> ก็ บ่ทันนี่หมานกันหรอกครับ พุ่นละคอนที่แจ้งพุ่นละตี 3ตี 4พุ่นละครับจังสิลุก
ก็ตอนได้เก็บหัวคำเก็บไปเน่า
เพราะว่าคนมาขึ้นมาแต่บ่ทันคำก็หลาย นี่เฮาก็ปลูกเป อยู่สภาพนี้แหละครับพี่น้องนอนเทิงโคกเทิงป่า พูดนาลูกจ้างเปนาลูกจ้างอยู่พุ่น
กินขนมครับกินขนม
<laughs> นั่งกินขนมบุยบุยอยู่พุ่นครับ ละโงกบานครับขาวบาน ก็อีกหนึ่งตุ้ม ตอนนี้ก็ได้เวลาเฮาลุกขึ้นมา ไต่แล้วเนาะพี่น้องเนาะขอนแจ้งนะครับ ละโงกขาวอีกตุ้มหนึ่งครับ ละโงกขาวครับสองตุ่มอู้อย่างงามเลยพี่น้อง นี่อีกสองตุ่มครับ ตุ่มนี้ว่าไงครับ <laughs> เห็ดละโงกขาวแล้วครับพี่น้อง สองตุ่มงามๆแล้วครับ เห็ดก้อครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันแดงครับแต่ว่าก็เป็นเห็ดก้อแล้วเนี่ย เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็ดก้อดอกใหญ่เลยครับ โอ้ บ่ได้ลีลาเด้อครับใบไม้ติดหน้า เบิ่งเพียครับดอกยางงามเลย ละโงกขาวซี่ไข่ครับพี่น้องไข่ยางงามเลยครับ ละโงกขาวบานครับ ละโงกขาวครับไข่หนึ่ง ละโงกขาวตุ่มหนึ่งครับอู้ตุ่มยางงามเลยพี่น้อง โงกขาวตุ่มหนึ่งครับพี่น้อง ละโงกขาวอีก3ไข่ครับพี่น้อง ไข่บ่ใหญ่หรอกครับ สำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะพอดีคำดี ละโงกขาวอีกไข่หนึ่งครับ ไข่ละโงกอีกแล้วครับ หม่องละไข่ครับพี่น้อง <laughs> ละโงกขาวครับ
ผมปากขาไปเนี่ย น่ะ เออจังหวะนั้นก็
<laughs> โอ้เสียงเขาจุดกระโพกไหลสร้างพี่น้อง พุ่น บ้าบอยนั่งปอกขาเสื้ออยู่พุ่นปวดอ่ะชูโจ
เสื่อมคุณภาพแล้ว
ละโงกขาวตุ่มหนึ่งครับ นี่ครับอยู่ในนี่แหละครับนี่ ฟูนเด้พี่น้องอย่างงามเลยครับ โงกเหลียงครับ ละโงกเหลียงจุ่มหนึ่งครับ ละโงกขาวสองไข่ครับ ค่อยเก็บค่อยเล่มไปเรื่อยๆพี่น้องเห็ดบ่สม คาดไว้ครับ บ่สมตั้งใจไว้เลยเห็ด ไข่เห็ดละโงกครับ ละโงกขาวครับ หาเบิ่งอีกก่อนครับพี่น้อง โอ้นี่ไข่หนึ่งครับนี่เห็นไหมครับ อยู่นี่ตูมหนึ่งครับนี่ นี่ครับพี่น้อง เห็ดละโงกขาวอีกแล้วครับ โอ้โหมือถือลมครับละโงกเหลือง สองตูมงามๆเลยครับ ละโงกเหลืองครับ พี่น้องเอ้ยแม่นหยังนอกบาทเนี่ย โอ้ละโงกขาวครับมีแต่ตูมงามเลยครับเนี่ย ละโงกขาวอีกตูมหนึ่งครับพี่น้อง อู้ตั้งตาก่อนครับ
ตอนเบิ่งบ่
เห็ดผึ่งชาติครับ โอ้พออีกแล้วพี่น้องนี่ โอ้3-4 ดอกเหมือนตัวนี้ครับ
อืม
โอ้4 ดอกเลยครับนี่4 ตุ่มเลย
ย่างให้ตีนเหยียบเล็บเลย นี่ อยากใจไปหน่อยแล้วบ่มา
เอาละครับผมพี่น้องก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาเห็ดเก็บเห็ดของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะมาไต่ดอกพี่น้องการไต่เห็ดของเฮาเอาครับนี่มาเบิ่งผลงานของเฮาก่อน ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ ถึงสีบ่ทอเมื่อวานก็ถือว่าได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อนี้คนมาไต่หลายครับ <laughs> ได้ซ้ำนี่นี่ถือว่าหมานเลยล่ะครับมื้อนี้หมานหลักๆเฮาก็ เป็นเห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกเทิงตูมบานบานกับบานนิดน้อยครับเห็ดละโงกขาวละโงกยัง เห็ดร่วมก็ได้เห็ดก้ออยู่ดอกหนึงครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งของนาลูกจ้างครับบัดนี้
นะครับ หมานก็เป็นเห็ดละโงกคือกันล่ะครับมีละโงกจุ่มละโงกบานแน่นิดหน่อยไข่ละโงกก็มีละโงกขาวละโงกเหลือง มื้อนี้ก็ได้เห็ดงามอยู่ครับแต่ว่าก็ได้บ่หลายปานใดเนื่องจากมื้อนี้คนหลายเนาะครับเนาะ เนื่องจากลงคลิปไปเมื่อวานเนี่ยโอ้คนแตกเต็มโคกเลยครับ เป็นอันว่ามื้อนี้เฮาสามคนก็ซ้ำนี่แหละครับเบิ่งของบ้าวบอยเลยบ่เนี่ย โอ้
<laughs> โอ้ยังหมานครับ
ยังเก่งเด้
กระตา กับหน่วยใหญ่เฮ็ดกับดอกใหญ่โอ้สมกันเลยพี่น้อง ว้าละงูกเหลียง <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ทีมงานเฮากะมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แล้วเนาะครับเนาะจังใดกะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทีมงานเฮาในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พิกัดสะพานหินนะครับ
สะพานหิน 28 มิถุนายน 2566
<laughs>
จวด
ไป
แก้ว
<laughs>